บัดนี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีล สมาทานพระกรรมฐานแล้ว ต่อไป โปรดตั้งใจสดับ เรื่องราวของพรหมวิหารสี่ สำหรับพรหมวิหารสี่นี้ได้พูดมาแล้วว่าเป็นกรรมฐานที่มีความสำคัญที่สุด บุคคลใดมีกำลังใจพรหมวิหารสี่เป็นปกติ คนประเภทนั้นตายแล้วหาอบายภูมิเป็นที่ไปไม่ได้ จะต้องกลายเป็นคนโง่ในอบายภูมิ คือไม่รู้จักตกนรก ไม่รู้จักเป็นเปรต ไม่รู้จักเป็นอสุรกาย ไม่รู้จักเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่ถ้าจะบังเอิญเกิดมาเป็นคน ก็เป็นคนที่มีรูปร่างลักษณะสวยสดงดงามเป็นกรณีพิเศษ แล้วก็จะอยู่ในเขตที่เพียบพร้อมด้วยความสุขสำราญ ถ้าเป็นเทวดาก็เป็นเทวดาที่มีบุญวาสนาบารมีมาก มีรัศมีกายผ่องใสเป็นพิเศษ ถ้าอารมณ์มั่นคงจริงๆ พรหมวิหารสี่นี้เป็นปัจจัยให้เกิดเป็นพรหม นี่ว่ากันถึงด้านโลกีวิสัย คือมีพรหมวิหารสี่แบบชาวโลก ทีนี้หากว่าจะใช้พรหมวิหารสี่นี่แบบชาวโลกุตระ โลกเหมือนกัน แปลว่าเหนือโลกขึ้นไป โลกุตระแปลว่าเหนือโลก ก็ได้แก่พระนิพพาน เป็นจิตระดับของพระอริยเจ้า ดังนั้นการเจริญพรหมวิหารสี่จึงมีความสำคัญ พรหมวิหารสี่นี่เป็นอารมณ์คิด เป็นอารมณ์ใช้ปัญญา อารมณ์ทรงตัว แต่ถ้าว่าขอบรรดาท่านพุทธบริษัทและพระโยคาวจรทั้งหลาย จงอย่าทิ้งอารมณ์สมาธิ ที่เคยบอกไว้แล้วว่าการเจริญพระกรรมฐานกองใดก็ดี ถ้าทิ้งอนาปานุสติกรรมฐานเสร็จแล้ว กรรมฐานกองนั้นก็เลอะ คือใช้ไม่ได้ เพราะว่าสภาวะจิตของเราชอบกระสับกระส่ายมีอารมณ์ฟุ้งซ่าน ฉะนั้นอนาปานุสติกรรมฐานเป็นกรรมฐานแก้อารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต นอกจากจะใช้อนาปานุสติกรรมฐาน จะใช้อนุสติอื่นๆหรือว่ากสิณหรือว่าอสุภควบคุมก็ได้ตามใจชอบ แต่ว่าจุดใหญ่จริงๆต้องยึดอนาปานุสติกรรมฐานไว้เป็นอารมณ์ นี่เพื่อป้องกันจิตโยกโครง คือหมายความว่าจิตมีความสะทกสะท้านมาก จิตไม่ทรงตัว ถ้าจิตของเราไม่ทรงตัวมีการหวั่นไหวมาก การเจริญพระกรรมฐานก็ไร้ผล คำว่าไร้ผลก็หมายความว่าการเจริญพุทธานุสติกรรมฐานนี่ไม่มีผล เพราะว่าบางคราวจิตเราจะกระสับกระส่ายมากเกินไป บางคราวจิตก็จะทรงตัวดีพอสมควร ฉะนั้นเพื่อจิตทรงตัวดีการเจริญพระกรรมฐานทุกอย่าง อันดับแรกถ้าจิตชอบคิดแล้วก็ใช้อารมณ์คิดก่อน คิดอยู่ในขอบเขตของอารมณ์ของกรรมฐานที่เราต้องการ แต่ว่าคิดจะสั้นมากเกินไปก็ทิ้งอารมณ์คิดเสียกลับมาจับอานาปานุสติใหม่ พออารมณ์จิตสบายแล้วก็ใช้อารมณ์คิดต่อไป สลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้ไม่ช้ามรรคผลก็เกิด เพราะปัญญาเกิดขึ้นมาก วันนี้ก็จะขอพูดถึงพรหมวิหารสี่ ต่อจากเมื่อวานนี้ ว่าจะพูดเรื่องการเมตตากรุณาคือความรักความสงสารตัวเอง ความจริงการรักการสงสารนี่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำ ว่าเราต้องรักเราต้องสงสารตัวเองให้มาก ถ้าเรารักเราสงสารตัวเองมากเพียงใด ความรักความสงสารในบุคคลอื่นก็มีมากเพียงนั้น ถ้าเราจะเมตตาก็ต้องเมตตาตัวเราเองก่อน ถ้าเราจะกรุณาก็ต้องกรุณาตัวเราเองก่อน ดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนที่พระองค์จะช่วยคนอื่นให้รู้เรื่องของนรก สวรรค์พรหมและนิพพาน ท่านก็สามารถจะสอนคนพวกนั้นให้ปฏิบัติเข้าถึงได้สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ทรงทำพระองค์เองให้เป็นพระอรหันต์ก่อน แล้วจึงช่วยคนอื่นให้มีความสุข ข้อนี้มีอุปมาชั้นใดฉะนั้นเมตตานี่ก็เช่นเดียวกัน ในอันดับต้นในสมัยที่เป็นโลกีวิสัย การที่เราเมตตาชาวบ้านรักชาวบ้านสงเคราะห์ชาวบ้าน ยินดีกับความดีของชาวบ้านมีความวางเฉยเมื่อชาวบ้านเขาเพลี่ยงพล้ำเราไม่ซ้ำเติม นั่นหมายถึงว่าเรารักตัวของเราเอง ต้องการให้เราเองมีความสุข ทั้งนี้เพราะอะไร เราไม่ประกาศตนเป็นศัตรูกับใครเรารักเขาเขาก็รักตอบ เราสงสารเขาเขาก็สงสารตอบ เราไม่อิจฉาเขาเขาก็ไม่อิจฉาตอบ เขาเพลี่ยงพล้ำเราไม่ซ้ำเติมเขาก็ไม่เกลียด อย่างนี้ชื่อว่าเรารักเราสงสารตัวเองคือเรามีมิตรที่ดีอยู่เสมอ นี่ว่ากันทางด้านโลกีวิสัย สำหรับตอนนี้เป็นตอนของพระอนาคามี เราจะรักเราจะสงสารตนเราตรงไหนพระอนาคามีนี่มีความสำคัญอยู่สองระดับ นั่นก็คือกามฉันทะกับปฏิฆะ สำหรับท่านที่ทรงพรหมวิหารสี่เป็นปกติข้อที่เรียกว่าปฏิฆะไม่มีความสำคัญ เพราะว่าเราลบล้างมามากแล้ว ส่วนที่หนักก็คือกามฉันทะ คำว่ากามฉันทะก็หมายความว่ามีความพอใจในรูปสวย พอใจในเสียงเพราะ พอใจในกลิ่นหอม พอใจในรสอร่อย พอใจในการสัมผัสระหว่างเพศ อันดับแรกก็มาพูดกันถึงว่าอยากมีสามีอยากมีภรรยา คิดว่ามันมีความสุข อันนี้เป็นอารมณ์คิด คิดว่าการแต่งงานมันมีความสุข ถ้าเรามีพรหมวิหารสี่เราก็มานั่งรักตัวเองสงสารตัวเองเสียก่อน ว่าการมีคู่ครองจริงๆคนที่เขามีกันอยู่แล้วเนี่ยเขามีความสุขหรือว่าเขามีความทุกข์ ไว้นั่งพิจารณาหาความจริงให้พบสัญญาความจำของเรามี ปัญญาความรอบรู้ของเรามี เราจะยอมให้จิตโง่เกินกว่ากิเลส อย่าให้กิเลสเข้ามาจูงจิตเราเป็นสำคัญ ต้องหักห้ามกำลังใจอาศัยที่เจริญสมาธิจิต โดยใช้อานาปานุสติเป็นกรรมฐานเป็นตัวนำนั่นก็หมายความว่าต้องการให้มีกำลังใจเข้มแข็ง เรามานั่งดูคู่วิวาห์ที่เขาแต่งงานกัน วันที่จะแต่งงานรู้สึกว่าจะมีความชุ่มชื่นใจมากมีศักดิ์มีสี ไปนั่งพิจารณาหาความจริงให้พบสัญญาความจำของเรามี ปัญญาความรอบรู้ของเรามี เราจะยอมให้จิตโง่เกินกว่ากิเลส อย่าให้กิเลสเข้ามาจูงจิตเราเป็นสำคัญ ต้องหักห้ามกำลังใจอาศัยที่เจริญสมาธิจิต โดยใช้อานาปานุสติเป็นตัวนำนั่นก็หมายความว่าต้องการให้มีกำลังใจเข้มแข็ง เรามานั่งดูคู่วิวาห์ที่เขาแต่งงานกัน วันที่จะแต่งงานรู้สึกว่าจะมีความชุ่มชื่นใจมากมีศักดิ์มีสี แต่ถ้าว่าก่อนจะแต่งพอเริ่มรักกันเข้ามาแค่นี้อารมณ์ก็เริ่มเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะอะไรอันดับแรกจิตเริ่มรัก ยังไม่ได้ตกลงในเรื่องรักแน่นอน อารมณ์มันก็เริ่มเป็นทุกข์แล้วว่าคิดว่าคนที่เราอยากจะรักเขาเนี่ยเขาจะรักเราหรือเปล่า ใจเริ่มไม่สบาย ถ้าเห็นคนที่เราคิดว่าจะรักและกำลังรักเขาอยู่แต่ยังไม่ตกลงเดินไปกับใครไปไหนมาไหนกับใครดีไม่ดีเข้าไปกับพี่กับน้องของเขา เราก็คิดถือว่าบางทีเขาจะไปกับคนอื่นซะแล้ว ถ้ารักคนอื่นซะแล้วอารมณ์มันก็ไม่เป็นสุข พอตกลงรักกันขึ้นมาได้ ความระแวงระไวมันก็มากขึ้น เกรงไปว่าความรักของเราจะไม่แน่นอน นี่มันเริ่มทุกข์ ใจไม่สบายนอนไม่หลับ พอเริ่มแต่งงานกันแล้วอยู่ด้วยกันภาระหนักมันก็เกิดขึ้น อีกการงานต่างๆที่เคยเกียจคร้านได้ไม่ทำอะไรได้ หนาวก็นอนร้อนก็นอนมีกินแค่นี้ก็พอไม่ต้องทำต่อไป แต่พอเริ่มทำงานเข้ามันต้องขยันมากขึ้น ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า เรามันเป็นคนสองคนนอกจากคนสองคนแล้วยังญาติทางฝ่ายสามีญาติฝ่ายภรรยา เพื่อนฝ่ายสามีเพื่อนฝ่ายภรรยา เราก็จะต้องนั่งเอาใจฝ่ายหลายสิบคน มันเริ่มภาระแห่งความทุกข์เกิดขึ้น เพราะการจับจ่ายใช้สอยมันก็มากขึ้น แต่ก็ยังต้องเป็นห่วงอารมณ์ซึ่งกันและกัน เกรงว่าจะเป็นที่ขัดเคืองซึ่งกันและกันต้องระมัดระวังตัวเองมากขึ้น นี่ความทุกข์มันรัดตัวเข้ามามากทุกที ต่อมาพอมีบุตรมีธิดาเกิดขึ้นตอนนี้สิ ดีไม่ดีกำลังนอนหลับสบายๆในยามดึก พระเจ้าพระคุณร้องเข้ามาในเวลาดึกทั้งพ่อทั้งแม่ก็ต้องลุกเข้ามาทั้งที่นอนยังไม่เต็มตื่น อาการทางร่างกายจะเปรี้ยเพลียเพียงใดก็ตามทีเพราะอาศัยความรักโลกสงสารโลกก็ต้องทำทุกอย่าง เมื่อลูกเกิดป่วยไข้ไม่สบายขึ้นมายามใดก็ดีก็ต้องรีบไปหาหมอ กว่าจะเลี้ยงลูกก็โตขึ้นมาแต่ละคนต้องใช้กำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์เท่าไหร่ ถ้าลูกเป็นคนดีก็รู้สึกว่ายังเป็นที่พอใจ ถ้าลูกเป็นเด็กร้ายอกตัญญูไม่รู้คุณพ่อคุณแม่ อย่างเด็กสมัยนี้ที่เขาพูดกันว่าบิดามารดาคือพ่อแม่ไม่ได้ตั้งใจให้เขาเกิด เขาเกิดกันมาเองพ่อแม่อาศัยมีความปรารถนาในกามารมณ์มากกว่า อันนี้เคยพบมาแล้วนี่พ่อแม่ถึงกับน้ำตาไหล นี่ถ้าหากว่าเราบังเอิญมีลูกเป็นอย่างนี้เข้ามันจะมีสุขหรือมีทุกข์ นี่เราควรจะมีความเมตตาคือความรักกรุณาความสงสารตัวเอง ว่าเราจะแบกกายแบกใจของเราไปรับความทุกข์เรื่องในการแต่งงานเพื่อประโยชน์อะไร เพราะการแต่งงานการมีสามีการมีภรรยามีบุตรธิดา เป็นปัจจัยของความทุกข์ เราจะแบกความทุกข์หาที่สุดไม่ได้ แล้วก็ว่านั่งนึกดูว่าสภาวะของร่างกายของเราก็ดี ของเจ้าสาวเจ้าบ่าวก็ดี ร่างกายของแต่ละคนนี้หรือแม้ว่าคนอื่นก็เหมือนกัน มันเป็นทรัพย์สินสมบัติของเราจริงๆหรือว่าเป็นสมบัติของใคร ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาท่านบอกว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ร่างกายมันเป็นแต่เพียงธาตุสี่เข้ามาประชุมกัน มีอาการ32มีวิญญาณธาตุมีอากาศธาตุผสมมีจิตเข้ามาอาศัยจิตก็คือเรา ทีนี้ร่างกายทั้งหลายเหล่านี้เราบังคับมันได้ไหม ไม่ต้องการให้มันแก่แล้วมันแก่ไหม เราไม่อยากให้มันป่วยมันจะป่วยไหมนะ เราไม่อยากให้มันตายห้ามมันได้ไหม ในความจริงเนื้อแท้จริงๆเราก็ห้ามไม่ได้ ร่างกายเราก็ดีร่างกายของเจ้าสาวเจ้าบ่าวก็ดีที่เรารัก คิดกันดูให้ดีว่าร่างกายของใครเป็นร่างกายที่สะอาด มีไหม นั่งทำใจนึกให้ดี ว่าร่างกายที่เราอาศัยอยู่นี้มันแสนจะสกปรก มีทั้งอุจจาระมีทั้งปัสสาวะมีทั้งน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง มันขังอยู่ในร่างกายเรามองไม่เห็น แต่พอมันหลั่งไหลมันจะร่างกายนิดเดียวเราก็มีความรังเกียจ สกปรกแล้วก็เสื่อมลงทุกวัน มีอาการเต็มไปด้วยความทุกข์ในการบริหารร่างกาย มีความเหน็ดเหนื่อยเพราะต้องเลี้ยงร่างกายด้วยทรัพย์สิน จะกินก็ไม่สะดวกจะนอนก็ไม่สะดวก การแสวงหาทรัพย์ไม่ใช่ของง่าย กว่าจะได้มาต้องพบกับอุปสรรคทุกประการ เป็นอันว่าเราเกิดมาเป็นคนนี่มันเป็นทุกข์ ถ้ายิ่งเราจะแสวงหาความสุขจากการแต่งงาน แทนที่มันจะคลายความทุกข์มันก็จะเพิ่มความทุกข์มากขึ้น ก็เป็นอันว่าเราไม่พบกับความสุข เราพบกับความทุกข์ แล้วก็มานั่งคิดในใจว่าเราเป็นคนมีเมตตาความรัก เราเป็นคนมีความกรุณาความสงสาร เราควรจะสงสารตัวเราไหม ว่าถ้าเราคิดว่าเราจะรักใครสักคนหนึ่ง หวังผลในการแต่งงาน ถ้าแต่งงานแล้วมันเป็นความทุกข์นี่เราควรจะแต่งหรือว่าควรจะไม่แต่ง ตอนนี้เราก็เริ่มรักเรื่องสงสารตัวขอตัดกำลังใจ ว่าไม่คิดจะพึงหาคู่ครอง เห็นโทษจากความรักในความปรารถนาที่มีคู่ครอง เพราะมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ เราจะแสวงหาความสุขคืออยู่แต่ผู้เดียว ตามที่พระองค์ทรงตรัสว่าเอกายโนยังภิกขเวมโคสัตตานังวิสุทธิยาเป็นต้น ว่าทางของบุคคลผู้เดียวเป็นทางเอกเป็นทางนำมาถึงความสุข เราก็พยายามจับเอากายคตานุสติกรรมฐาน กับอสุภกรรมฐานพร้อมกับสักกายทิฏฐิ มาบอกกันเข้าว่าร่างกายนี้เป็นแต่เพียงชาติธาตุสี่มีสภาพสกปรกมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เป็นเรือนร่างที่อาศัยชั่วคราวทำไมเราจะไปรักร่างกายเขาเพื่อประโยชน์อะไร เพราะมันจะเป็นปัจจัยของความทุกข์หาความสุขไม่ได้ ถ้ากำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมีความรักตัวสงสารตัวคิดอย่างนี้เป็นปกติ ไม่ช้ากำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านก็จะชนะอำนาจกามกิเลสเสียได้ จัดว่าเป็นครึ่งหนึ่งของพระอนาคามียังไม่หมด แต่เวลานี้มันหมดต่อจากนี้ไปขบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคต จงพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น อยู่ในอิริยาบถที่เห็นว่าสมควรใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นสมควรว่าควรจะเลิกสวัสดี